ที่เราคิดคือ30บาทเนี่ยถึงเดี๋ยวเราบอก3ามสิบต่อตบาทนะน่าจะเป็นราคาที่เป็นไปได้สำหรับผู้โดยสารนั่งปกติปกติเนี่ยมันจะประมาณ8สถานี้เกเมื่อสักสปีแล้วคนเฉลี่ย8สถานีใช่ไหมถ้า8สถานีเราใช้สูตรง่ายๆคือ14บวก2องคือสถานีใช่ไหมสิบวก2คูณ8ก็เท่ากับ14บวก16ก็30 อันนี้คือเป็นสูตรคร่าวๆที่มีคนคิดมานะแล้วก็อันนี้เราไม่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแต่ถ้าโครงสร้างพื้นฐานนี่ต้องเป็น14บีวก3าก็เป็น 14. บวกเท่าไหร่สมมติเอ็กซ์ดย่ก็เป็น38แก็คือแล้วแต่ว่าสูตรไหนอะ่ะแลวอันนี้ประมาณ38อันนี้นคือเฉลี่ย8สถานีราคา30บาทก็คือราคาที่คนส่วนใหญ่นั่งไม่ใช่ตลอดสายใช่คือตลอดสายที่เอามาคิด พราะตลาดสายเนี่ยคนไม่นั่งหรอกนี่ตลาดสายที่บอกว่าโอ้ตลาดสายร้อยสี่สิบบาทร้อยห้าสิบาทไม่มีใครทั้งตลาดสายหรอกเพราะว่ามันก็เป็นคอสือแล้วยิ่งไกลย,ยิ่งแพงหรือเปล่าอันที่แล้วส่วนใหญ่ที่เราพูดจะต้องพูดราคาเอเวอเรชั่นที่คนนั่งส่วนขยายมันอาจจะเป็นแคปตลาดของเราอ่ะถัปดาห์นี้ก็อาจจะแบบสูตรนี้แล้วก็สุดท้ายแคปที่อย่างนี้อาจจะแคปที่หกสิบบาทแต่ถ้าหกสิบบาทมพูดเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่นั่งเนี่ยแล้วบางทีพอเราพูดแม็กซิมัมทั้งสายเนี่ยบางทีมัน,ม,นมันก็จะเกิดย,ยิ่งสีีีเเขยยวนน่มัไกล ต้องบอกไม่ใช่มากหอกไม่ใช่มากมันแคบแต่บอกว่านคนรู้แคบ60ไปหมดเลยเชิงอย่าง้วคนนั่งแทนตั้งแต่เริ่มอะไรย่างเงี้ยก็ไม่ไหวผมว่า